สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดู map หนึ่งที่จะออกเร็วๆนี้ และดูน่าสนใจเลยทีเดียว ก็ map นี้นะครับ อาจจะเป็นคู่แข่งตัวฉกาจของ Mad City เลยก็ได้นะครับ ก็ต้องรอติดตามกันดู แต่ว่าจะสังเกตได้ว่าภาพที่ผมเปิดให้ดูตอนนี้นะครับ นี่เลยคือเมืองของเขานะครับ สุดยอดมากๆเลย ดูจากเมืองโดยรอบๆแล้วนะครับ ก็น่าจะรู้แล้วว่าเมืองมันโคตรใหญ่ มันใหญ่มากๆเลย จะสังเกตได้ว่าอันนี้ก็จะเป็นที่ปล้นเป็นอะไรพวกเนี้ย คล้ายๆกับ Mad City และ Jailbreak นะครับ แต่ถ้าถามผมว่ามันคล้ายไหม มันก็ไม่คล้ายซะทีเดียวนะครับ มันจะมีแค่ส่วนหนึ่งของเกมที่คล้ายกัน เพราะเกมเกมนี้นะครับ จากที่ดูภาพรอบๆแล้ว มันเป็น Open World เลยนั่นเองนะครับ มันคล้ายๆ GTA อ่ะ เชื่อว่าน่าจะประมาณนั้นแหละ ดูจากภาพแล้วอะคือแบบว่าปล้นอะไรพวกเนี้ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเกม แล้วนอกจากนี้ก็จะยังมีอย่างอื่นอีกเพียบเลยที่จะมาในเกมเกมนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูเลยดีกว่า เนี่ย อันนี้ร้านอาหาร ร้านอาหารก็มา คือเหมือนจำลองการใช้ชีวิตเลยอะ <laughs> โอเค เมืองรอบๆนี่แบบโอ้โห ใหญ่โตมโหฬารจริงๆ เดี๋ยวเราลองไปดูคลิปอื่นๆเพิ่มเติมมาเลยดีกว่า อันนี้เป็นแค่trailer แรกนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างปืนปืนหนึ่งนะครับที่ได้หลุดออกมานะครับ ปืนปืนนี้นั่นเลยนะครับ สังเกตได้ว่านี่น่าสนใจมากๆเลย ปืนปืนนี้ชื่อ Sentinel 05 หรือว่าเรียกง่ายๆก็ Eagle Cyber Heist Gun นั่นเอง แล้วก็นี่เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าอันนี้คือรถนั่นเองนะครับ นี่คล้ายๆ Thunderbird เลยอ่ะแต่อันนี้ดูแบบน่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ ไม่ใช่แค่คันนี้คันเดียวนะ เดี๋ยวจะให้ดูนี่ เนี่ยดูดิ โอ้โห <laughs> ลอยอย่างนี้เลยรถในอนาคต อันนี้แหละรถในอนาคตของแท้เลยนะครับลอยอย่างนี้เลยไม่ใช่เครื่องบินไม่ใช่อะไรแต่เป็นรถลอยได้ โอ้โห น่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับรถของเกมเกมนี้ ก็ฟิสิกส์ของรถจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับ ว่ารถในเกมนี้จะขับได้มันได้สนุกดีหรือเปล่านะ ก็อันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆนะครับสำหรับรถที่ไม่ใช่รถลอยอ่ะเป็นรถธรรมดา ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ โอเค ตรงนี้มี อะไรวะ <laughs> สุดยอด อันนี้ป้ายขยับได้ใช่ไหมเนี่ย ก็เหมือนแบบร้านอาหารอ่ะ โอ้โห เฮ้ย น่าสนใจ น่าสนใจ แบบสามารถเที่ยวทำนู่นทำนี่ได้ในเกม อันนี้เป็นรูปเนาะ รูปนี้ก็น่าจะมาเป็นปก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น gameplay ตัวอย่างด้านในนิดๆหน่อยๆ ก็จะประมาณนี้ อาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบนะสำหรับอันนี้เพราะว่าเป็น testing เฉยๆ เป็นแค่การทดสอบของเกมเฉยๆ จะสังเกตได้ว่า รอบๆเมืองก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมมีตึกอยู่เต็มไปหมดเลยสำหรับ map แบบนี้นี่ gameplay ก็จะประมาณนี้ ส่วนอันนี้นะครับเหมือนจะเป็นโรงแต่งรถนั่นเองนะครับ ที่สำคัญนะ ด้านข้างนี่เห็นไหมมี top speed มี control มี strength ด้วยนะ ซึ่งมันก็คล้ายๆกับ Vehicle Simulator อะ <laughs> คือรถอาจจะดีเท่านั้นเลยก็ได้ อันนี้เราก็ยังไม่รู้นะ แต่ว่าดูจากรอบๆแล้วจะประมาณนี้ อันนี้คือรูปที่เขามีมาให้เล็กน้อยนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 3 รูปเดี๋ยวจะขึ้นบนหน้าจอให้เลย 3 รูปนี้นะครับ เป็นประมาณนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันจะเอาไหนเป็นปกเป็นอะไรยังไงนะ ก็เดี๋ยวลองมาดูอีกที แล้วก็นะครับ รถคันนี้ผมยังไม่ได้โชว์ให้เพื่อนๆดู รถคันนี้นะครับ มีรายละเอียดของมันนิดหน่อยด้วยนั่นก็คือ รถคันนี้เนี่ยสามารถปลดล็อกได้จากการเล่นเกมแบบเล่นเล่นเฉยๆเลยอะ่ะ ก็จะมีรถคันนี้เป็นตัวอย่างมาคันหนึ่ง ซึ่งรถคันนี้เนี่ยสามารถอัปเกรดเป็นรถบินได้นั่นเองนะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้มันเป็นรถธรรมดา แล้วก็มันสามารถอัปเกรดเป็นรถบินได้ ซึ่งเขาไม่ได้เปิดออกมาโชว์ให้ดูนะครับ ให้ไปอัปเกรดเองว่าเถอะ <laughs> เดี๋ยวก็ลองไปเล่นเอง ผมเชื่อว่าฟาร์มไม่นานเดี๋ยวก็อัปเกรดได้ครับ ถ้าเกิดว่าเล่นจริงจัง ยังไม่แน่ใจนะว่ารถคันนี้คือขายในเกมแล้วเราต้องฟาร์มตังไปซื้อ หรือว่าเป็นรถประเภทอีเวนต์ อันนี้ก็ยังไม่รู้ ตรงนี้นะครับมีรูปอีก 4 รูปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูทีละรูปเลยอันนี้เลยนะครับ รูป 4 รูปนี้นะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับรูปทั้ง 4 รูปนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนต่างๆนั่นแหละ แล้วก็อันนี้จะเป็นวิดีโอจำลองพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกจะประมาณนี้ เกมนี้เหมือนจะเน้นไปในเรื่องของตอนกลางคืนซะมากกว่านะครับ ซึ่งมันก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะในการเที่ยวในการทำนู่นทำนี่อ่ะ และหลังจากที่ได้ดูวิดีโอภาพรวมและตัวอย่างคร่าวๆของ map แบบนี้นะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงสำหรับ map แบบนี้ ก็ลองคอมเมนต์ความคิดเห็นของเพื่อนๆได้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับ map แบบนี้มีชื่อว่า Cyber Heist สร้างขึ้นโดย Fire Bullet Studio นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าถามผมว่าเกมเกมนี้นะครับ จะเปิดให้เล่นวันไหน ผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะให้เล่นวันไหน เพราะว่าเกมยังอยู่ในการระหว่างการทดสอบระหว่างอะไรอยู่ ฉะนั้นก็วันที่ออกมันจะยังไม่แน่นอน เพียงแต่ว่ามันจะมีมาให้เล่นเร็วๆนี้แน่นอนนะครับสำหรับ map แบบนี้ และเมื่อมันเปิดให้เล่นแล้วนะครับ อาจจะเป็นคู่แข่งตัวฉกาจของ Jailbreak และ Mad City เลยก็ได้ อันนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับ มันจะดังหรือเปล่า map แบบนี้จะเป็นยังไง รอติดตามกันได้ เร็วๆนี้ อีกไม่นานหรอกสำหรับ map แบบนี้ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอพอไว้เป็นเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ